กล่อมไม่กินแบบทั้งฟูเลยอ่ะแล้วหมูดูหมูนะฮะ
ทำไมฮะ
บีเข้าไป บีบีให้มัน ยุบยุบนิดนึงแล้วเวลากินนะครับอันนี้ราดเลยอย่างนี้
ครับ เนี่ยมันจะหวานยังไงล่ะ
ลุยฮะ กรอบเยอะมาก
จะเพิ่งบอกไปว่าชามนี้ของวดีนะคะ
ติดลมติดลม ขอให้ดูเลือดจริงนะ เลือดร้านนี้นี่แบบ มันดิ้นได้เลยอ่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นเลือดที่ไม่ได้ผสมแป้ง
อร่อยครับลุยฮะ
มันมีเลือดที่ผสมแป้งด้วยหรอวดีก็งง
ตอนนี้อยู่ที่ร้านนี่นะฮะ ข้าวเลือดหมูระยองนะครับอยู่ที่ชลบุรีนะครับร้านนี้ทีเด็ดมาแล้วต้องกินจริงๆนะนี่หมูสับของทางร้านนะฮะโอ้โหลงไปแบบนี้เลย น่ากินมาก เพียบ นี่นะฮะโอ้โหเริ่มสุกแล้วหมูสับกับเลือดลูกชิ้นเพียบเลยลอยฟ่อง นี่ น่ากินมาก โอ้
นะคะเราอยู่ที่ร้านข้าวเลือดหมูระยองนะคะแต่เรามากินที่ชลบุรีจ้ะ
ถูกต้องครับ น้ำซุปดีมากโคตรดีเลยอันนี้คือรวมทุกอย่างนะครับนี่รวมๆเช้าๆกินแบบนี้นะฮะ
คือเครื่องในและหมูสับ
ถูกต้องครับข้างในหมูสับแล้วก็เลือดแล้วก็อันนี้คือหมูสับล้วนแล้วก็เลือดหมูสับสุดของทางร้านนะเวลาเขาทำก็จะแบบเผ็ดกุ๊กกุ๊กกุ๊กไปเลยอ่ะเมื่อกี้ที่ถ่ายไว้นี่นะฮะเป็นชิ้นๆแบบนี้เวลากินก็ตามสไตล์แบบปรุงน้ำจิ้มนะครับน้ำส้มน้ำปลาแล้วก็พริกนะครับ3อย่าง
และอันนี้ของวดีหมูสับล้วน
นี่ ลุยฮะ
ร้านนี้เขาเปิดมากว่า50 ปีแล้วนะแต่มีสาขาที่ชลบุรีเนี่ย20
อร่อยมาก
ปี
โอ้โห อย่างดีอ่ะนี่เลือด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  เลือดเขานุ่มมากเลยอ่ะวิดี
จริง
เวลากินใช่ไหมฮะราดแบบนี้นะครับโอ้โหมา
ดูดี
ลุยฮะ
ใครจะเห็นแล้วอยากตามมาตำนะคะเขาหยุดทุกวันพระนะจ๊ะ
เลือดนุ่มมากดี
และรายละเอียดอื่นใดอยู่ในแคปชั่น
ใช่ ร้านนี้ก็จะเครื่องพวกเครื่องต่างๆครบมาก กระเพาะอะไรแบบครบจริงๆเวลากินก็ตักเข้าไปแบบนี้นะฮะก็โจ้ยเลยมา ลุยครับ
และที่สำคัญมาให้ไวร้านปิดบ่าย 2เขาน่าจะเขาเปิดแต่เช้าเลยมั้งเนาะ
อร่อยมาก หมูชิ้นหมูชิ้นหมูชิ้น
หมูชิ้น
เดี๋ยวไปจ้วงแบบนี้เลยฮะ ลุยครับ
ตรงเขาบอกว่ารสชาติของน้ำซุปที่เนี่ยจะมีความหวานหน่อยๆ เพราะมันเป็นรสชาติของคนชลบุรีจริงหรือไม่
แต่เวลากินแล้วก็ไม่หวานนะโอเคเลย
เพราะคุณจิ้มพริกเยอะหรือเปล่า
เวลากินก็ปัดปากแบบนี้เลย
น้ำจิ้มหมดไปแล้วค่ะ
ผมจิ้มไปแล้วหนึ่งมาฮะ ลุยครับ
คุณจิ้มอะไรขนาดนั้นคะ
ดูมาก
อร่อยไม่อร่อย นี่คือชามที่สามนะคะ
ขอให้ดูเมนูนิดนึงนะครับอยากกินอะไรติ๊กเลยเป็นเกาเหลาเป็นเส้นเล็กเป็นก๋วยจั๊บนะฮะแล้วเป็นรวมทุกอย่างหรือใส่เครื่องอะไรติ๊กไปเลยธรรมดาพิเศษเลือกได้ซุปโคตรดีร้านนี้เลิศมาก
เครื่องจะเอาอะไร เออแต่ซุปดีมาก
เลิศมาก
นี่ว่าดีซดซุปไปแบบเยอะมากอะ
แล้วหมูสับนี่แบบ
เอาลงคุณสั่งหมูสับมาเพิ่มเหรอคะ
คือชอบมากๆใช่
จะได้ไม่ต้องจิ๊กของว่าดีกินนะคะ
หมูสับอันนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงกินเปล่าๆก็อร่อยแล้ว
เออ อร่อย กินกับน้ำซุปมันอะคือ
ลุยครับ
ดีมาก
ก็เป็น ข้าวเลือดหมูระยองนะครับมาตำได้โคตรอร่อยฟินมากสุดยอดมากครับเฉียบเด็ด
มากินเช้าๆนะ ฟินเลย